สวัสดีครับเพื่อนๆ พอดีมันมีเหรียญ ใน รัชกาลที่ 8 ที่เป็นพ.ศ. 2484 เนี่ยนะ ที่เป็นเหรียญสตางค์เนี่ย อันนี้ก็1 สตางค์เหมือนกันเพื่อน แต่เป็นเหรียญดีบุกนะครับแต่ดีบุกอย่างนี้ทำไมต้องเอามาให้เพื่อนๆดูมันก็มีหมุนเวียนนะเหรียญอย่างนี้ออกหมุนเวียนนะครับ เห็นกันเยอะอยู่แล้วก็สภาพอย่างนี้ถือว่าโอเคอยู่เกือบ 100% ที่มันแปลกคือตรงไหนเพื่อนสังเกตไหม เราเห็น1 สตางค์อ่ะเราเห็นอะไรเยอะ มันเจาะรูไง แต่เหรียญนี้ไม่ต่างกันตรงไหนครับไม่ได้เจาะรู เห็นไหม ผมก็เลยนำมา ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน เห็นไหมครับให้เพื่อนๆได้เห็นกัน คือมันไม่ได้เจาะรูไง ก็เห็นแล้วก็มีออกมาเยอะนะรุ่นนี้ผมเห็นแต่ก่อนผมซื้อได้เป็นหลายหลายเหรียญนะเป็นหลายเหรียญเหมือนกันที่ผมมีอยู่มีหลายเหรียญ สภาพที่สวยอย่างนี้เลย ก็เท่ากับว่าเหรียญอย่างเงี้ยนี่ออกมาใช้ หมุนเวียนในตลาด ในยุครัชกาลที่ 8 และก็เป็นเหรียญดีบุก นะและสภาพอย่างนี้ถือว่าสภาพนี้สวย สมบูรณ์ครบเลย เพื่อนๆก็ดูนะครับ ครบ เป็นลายกระหนกเหมือนกัน แต่น่าจะออกก่อนยุคที่ผมทำ EP ก่อนที่เป็น50 สตางค์ มันน่าจะออกคล้ายๆและพร้อมๆกันพวกที่เป็นเหรียญดีบุก ที่เป็น20 สตางค์5 สตางค์10 สตางค์1 สตางค์ แต่เหรียญนี้ที่พิเศษที่บอกว่าคือมันไม่ได้เจาะรูไงไอ้อย่างนี้ก็มีหมุนเวียนในประเทศไทยนะ น้องๆหรือว่าเด็กยุคใหม่หรือว่า คนที่เข้ามาดูแล้วไม่เคยเห็นก็นะครับเก็บ นะครับเป็นข้อมูลไว้ นี่ครับคือสิ่งที่ผมต้องบอกว่า เรายังมีอะไรอีกเยอะเมืองไทยเรายังมีเหรียญกษาปณ์ แค่ท่านเก็บในแค่ยุครัชกาลที่ 9เนี่ยนะ ให้ครบอ่ะ โอ้โหถือว่าสุดยอดแล้วครับเป็นนักสะสม นะเก็บครบแค่รัชกาลที่ 9นี่ก็ถือว่าโอ้โห เพราะอะไรที่บอกเลยมันมหาศาลมันมากมายหลายรุ่นหลายแบบ นะ หลายรุ่นหลายแบบ ที่ผมทำคลิปมาเนี่ยบางทีมันก็ยังไม่ได้ครบ เต็มที่หรอกยังมีขาดมีหายมีไม่พอมันยังมีไม่เต็มหรอก นี่ถึงบอกว่ามันเป็นมนต์เสน่ห์ที่ผมก็จะต้อง พยายามต่อไปไงเก็บต่อไป ถ้าได้ข้อมูลอะไรดีๆก็อยากจะเอามาเสนอเอามาบอกเอามาเล่าเอามาให้ เพื่อนๆได้เห็นกัน เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นนักสะสมหรือเด็กรุ่นใหม่ที่สนใจเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ นะครับไม่มากก็น้อยอ่ะนะ ในระยะเวลา5 นาที ที่ผมพูดที่ผมเล่าที่ผมบอกนะครับ มันต้องเกิดประโยชน์บ้างแหละ นะสำหรับนักสะสมขั้นแค่ได้นั่งมอง ภาพนิ่งท่านได้เห็นสภาพเหรียญ ผมว่ามันก็เกิดประโยชน์นะมันเกิดประโยชน์เพราะท่านจะได้จำได้ว่าเหรียญแบบนี้มันเป็นของรัชกาลที่8นะ ผลิตในช่วงของปี 2484 ถ้าผลิตใน 2484 อยู่ในช่วงนะครับอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นี่ไง มันเป็นประวัติศาสตร์แหละมันเป็นความรู้ละ เฮ้ยเหรียญแบบนี้เขาผลิตในปี 2512นี่ไอ้สงครามโลกครั้งที่2มีอะไรบ้าง หยิบออกมาดู หยิบออกมาเล่าให้ลูกๆและหลานฟัง ถูกไหม นี่คือศาสตร์ความรู้นี่คือศาสตร์ อย่างหนึ่งที่ต้อง บอกเล่าให้กับคนรุ่นหลังได้รับฟังให้รับรู้ อย่ามองเห็นแค่เป็น เศษวัตถุวัตถุหนึ่ง นะครับ นี่มันของทรงคุณค่าอย่างยิ่งเลย ในการเรียนรู้ของเรานะครับโอเคเพื่อนก่อนจะไปถึง เหรียญต่อไปเรามาดูรายละเอียดเห็นไหมเหรียญนี้แปลกตรงไหนตรงที่ไม่มีมันไม่ได้เจาะรูไงเป็น1 สตางค์เหมือนกันนะเป็นลายกระหนกเหมือนกันรัฐบาลไทยเหมือนกัน นะเป็นเหรียญดีบุกดีบุกอย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์นะมันเพื่อนเห็นไหม ผิวยังดีอยู่เลยเขาเรียกว่าผิวถ้ามองเห็นแบบสีขาวๆเรียกว่าผิวยังดีอยู่ เมื่อผิวดีแน่นอนนะครับความสมบูรณ์ก็ได้เนี่ยราคามันก็ยังพอมีอยู่ อย่างน้อยก็10 บาท20 บาทนะ ผมว่านะถ้าต่อไปมันเกิดหายไม่มีแล้วก็อาจจะเป็น100 บาทเนี่ยโอ้เงิน100ถือเหรียญอย่างนี้ไปได้100นี่ซื้อข้าวกินอิ่มแล้ว ต่อวัน นะครับโอเคเอาประมาณนี้เหรียญนี้แนะนำประมาณนี้เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ